ไปก่อนมอมิตรบาท อัน ก็ ที่หาครึ่งครึ่งๆบางเทื่อแล้วก็ออก
ป้าพี่น้องเอ้ย
ว่าเออมันได้มาเร็ว แต่กี้แล้วก็ไปรถตู้โอ้ยกูก็นั่งคอหักคอหอยก็เลยทุกกูก็คือหอดผัวกูตัว
ได้แต่เบิ่งเขาไปเก็บมาครับพี่น้อง
ก็สิเป็นห่วงเด้เนาะไปยังสั่น
เป็นห่วงเลยเนาะคนไปจังซั่น
เออ แต่มาคนละกระตาพี่น้อง
แนมเฮ้ย
กำลังล่างครับอืม
อืมเฮ็ด
สายเห็ดสายเห็ด
เออแซ่ไปให้เขามาหา
เตะไปให้เขาแห่กันมา
ให้เขามาเก็บปลาเห่า
นี่ครับ
เขาแห่กันมาว่ะติ
ติ อืม
นี่ก็เจ้าหนึ่งเด้อนี่กำลังล่างอยู่ เห็ดเผิงอยู่ค่า
ล่างเฮ็ดแล้วเนาะ
สาวเจยกับ
ตัวนี้เขาไปเก็บคนละดง ปลายูค่าล้วนๆ
หัวกำลังออก
เห็ดเผิงเห็ดหยังเห็ด
ยายล่าก็ได้หลายบ่ยายล่า
เห็ดปัวกำลังออกพี่น้องนี่ ตัวนี้ล่าง นี่ก็ล่างครับนี่ ปาดก็ไปเก็บเด็กคนละกระตา
ดอกง่ายๆมันล้างง่ายมันแข็งมันดอกน้อย
อืม
น้องพี่ก็มีครับนี่สายเห็ดมากินเขาสายอยู่บ้านนี่ ยายขวัญ
มาขอให้ร้านร้านมากิน
อ่า นี่ครับ ยาย ยายล่าไปสายเห็ดนี่นะครับ
เต็มกูเองง่าย
โอ้เกี้ยงเห็นบอกเขามันบ่
อืม ไปเกี่ยวหญ้าเพิ่งมาครับ เด้อสาวเจวาวิทนี่ มาเบิ่งเด้อนี่ กำลังออกงามๆเลย นี่ก็เพิงยัง
ไปหาบอกที่คนมันพ่อเฮ็ด
เฮ็ดเพิงยังเพิ่นเอิ้น ขาลายบ่
นี่ส่วนอะไรนี่ส่วนขาขาว
นี่ของเขาเลย
เฮ็ดเพิงอยู่ขานี่อุปแม่น
บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิงขานงยุ่งขายงยาวคนนงยุ่ง
เออเฮ็ดเข็งขาหนงยุงเนาะ
บางคนเอิ้นเห็ดเผิงขาลาย
บ่เขานงยุ่งมันเป็นแบบนี้
เฮ็ดเฮ็ด
ยังแต่ละสิขายที่บ้านนี้ยายล่าแกงที่บ้าน
ผสมผสานมานี่ครับ พี่น้อง ปาดนี่
นี่เขาเอิ้นเห็ดเผิงหนังแหล่ บางคนเอิ้นเห็ดเผิงยุค่ามันหลายซื้ออยู่
เก็บมาแล้วมานั่งกินข้าวพี่น้องนี่
ไปอีกรอบนึง
เฮ้ยว่าสิไปคือกันนะบ่มีเวลาอยู่
เราบ่อยากได้มาพักสิเจ๊ก็ขายหายอยู่ซื่อ
อ่าทั้งผืนล้างเห็ดล้างเห็ด
เดี๋ยวเราอยู่ใช่ดิ
นี่น้ำมันออกก่อนลวกก่อนเห็ดนี่ลวกก่อนแล้วค่อยแกง
ครับ
แล้วมันก็สิกินเบิดบ่
อย่างหลายหมอใหญ่หนึ่งหุ่นตีน่ะตึกใจตาอ่อนตีเฮ็ด
แกง
พี่น้องครับ
แบบนี้มันกินง่าย
มาเบิ่งเห็ดซื่อๆยายจ๋าแบ่งเห็ดให้ไปแกล้งพี่น้องนี่ มีแต่ดอกงามๆครับนี่ดอกบ้านนี่อู้นี่ เห็ดเผิงตับเต่า
กำลังสวยกำลังเป็นสาว
หรือว่าเห็ดเผิงตับควายบ้านเฮาพี่น้อง
ใส่ตับควาย
นี่ครับ โอ้หมวกแกงใหญ่หนึ่งไปแล้วนี่
แสดงว่าเราหมองนึงแล้วคือได้อยู่คนเดียวหมู่เดียว
บ่บ่ได้บ่ฮู้ยางไปตำ
นี่ครับ
บ่อุ้ยพออืม
เอาไรไปตำเอาซื่อๆ แต่ยางไปตำเอาบ่ได้เห็นบ่ฮู้ปลาดอก
อยู่ที่ดวงคนแหละหาเก็บเห็ด
เออ จังเฮ็ดมื้อนี้ก็มีแต่
กับผู้
ทำนี้เป็นมันก็
ลาวว่าเห็นนั่น นี่ก็แกงตัวนี้ก็เฮ็ดดีมันมื้อนี้บ่ใครเห็นเห็ดแต่มื้อนี้มีแต่ลาว
อืม มันก็ได้แกง จังค่อยหลัดออก
นอน นอน
เรากินอิ่มแล้วเรา
อืมมันเป็นนี่หน้าคล้ายมันหน่อยก็ยูริ
บ่อีน้อยๆแม่
อีมิลิน
เขาไปนั่นเขาจะเอาเอาศูนย์
อีมิลินกับว่านี่ไหม
เห็ดเผิงขาหลาย
คนเขาอยู่แต่กับปลากับลูก
กับเห็ดเผิงอึง กำลังออก
สวัสดีครับผม
เผิงอึงกำลังออก
พ่อพี่พ่อน้องไปเก็บเพชรแล้วครับ ช่วงบ่ายๆครับ นี่ครับยายจ๋าไปมารอบเสาแล้วครับเดี๋ยวมากระตาหนึ่ง
ไปรอบสอง
หนึ่งไปรอบสองมานี่ รอบบ่ายครับนี่ นะครับบ่าวแม่นสาวหมิวครับ
นี่ค่ะ
ครับ
เก็บไปปลาบันเฮ้าแล้วครับปลาบันไม่ฮี่นี่นะครับ มาครับไปเก็บเพชรทำกันครับพี่น้อง
อ่าไปหาเห็ดน้ำกันค่ะ
เห็นเห็ดไอ้อะไรวะ เห็ดขี้เถ้าอ่ะ
ลงแล้ว
จนจนมันบานอ่ะยาวมากใหญ่ใหญ่นะ มันบานแล้วมันก็เป็นตาเก็บเนาะมันนะที่เล็ก เขามีใครเห็น
อยู่ตรงนั้นมันจะแข็งขามันอ่ะ
หนูหนูหนูอยากได้เห็ดตับเต่ามีอะไรหรอกยาขามันสะออนขา
อืม
หนูชอบ เพราะตั้งแต่หนูมาอยู่เนี่ยหนูไม่เคยเห็นเห็ดตับเต่า ลงเราเลยนะ แสดงว่ามันเพิ่งออก
มันออกดูดุนแล้ว
ออก
เอาเออเห็นเป็นตับควายเนาะเอาเลยเห็นตับเต่า
ตับเต่าตับควาย
อืม
เอินในเบิด ไปลองเบิ่งพี่น้องสิได้บ่นี่
ลองเบิ่งมาดิ
ครับตั้งแต่ยักมือละโอ้เกือบพอเดือนแล้ว สิได้ไปหาหารอบสองเลยฝนตกมาอีกรอบหนึง เขาไปกันสองสามมือเลยพี่น้อง
แต่ว่าหมันหมันทุกมือแล้วก็ได้ก็ทุกคนเลย
เฮ็ด เขาก็ไปก็ได้ครับพี่น้องครับแต่ว่า ไปมันสิได้คือเขาบ่ครับ ไปหล่นกันอยู่ป่าอีกทีนึงครับพี่น้อง
มันมันซุกมันยังแบบ
พอแล้วพี่น้องนี่ศาลานี่ครับ
จอดรถใช้จอดนี่นะ
ว่าที่ศาลาเลยครับนี่ที่ทำการเลย
เดี๋ยวนี้ได้จอดตรงศาลา
<laughs> วันนี้ครับศาลา
จอดตรงศาลาแล้ว
ปลาเห็ดแล้วครับนี่ข้างหน้าครับ
เขาเนี่ยฮะกับเขาหาไปทางนี้เลย
เอาไปทางพูด
เป็นออกสานี่มันบ่
เออหาไปทางนี้เลยเออค่อยๆโค้งออกมา
โค้งมันนี่โค้งมัน
ไปทางป่าไผ่นั่น มีเพ่นเขาได้เฮ็ดถึงขาลาย
เห็ดตับเต่าเห็ดตับเต่าก็ขายดีเหมือนกันนะ ถ้าใครเขารู้จักประยุกต์ประยุกต์กินอ่ะ
อืม
ผัดมันหอยก็ได้มั้ง
อืม
ผัดก็อร่อยแกงก็อร่อยแกงใส่กะทิยิ่งอร่อยเห็ดตับเต่าเชื่อหนู
อ๋อ
อืม
เขาบอกว่าต้มน้ำออกก่อนนะ
ครับนี่ครับ
ใช่ต้องลวกออกก่อน
หมายของเฮาครับนี่ป้านี่มีคนมา หาหลายแล้วครับนี่
ไม่จอดใส่ป่ะ
จอด ได้หมวกเรา
หมูผู้ใด
หมวกตะวัน
ไปจอดนี่ก็ได้
นี่จอดนี่นะนี่
ยางไปเอา
เขาก็ยางหาลงไปฝุ่นหวานยางหาไปเลย
<laughs>
ไปนี่แล้ว
เจ้าเจนหมวกก็อยู่สิ
เอาเลยเนาะเท่านี้เขาว่า
มาครับพี่น้องมาหอดปลาหอดด้งแล้วครับ หมายของเฮาครับ นี่ครับยายขวัญครับ ยายลอยครับ
ขอนสายลุย
นี่สายเห็ดมาแล้วครับ มารอบสองรอบสอง นะครับโชคดีโชคหมานครับ สุขสุขคน พอกันอีกทีหนึ่งตอนขาออกครับพี่น้อง
ไปทางไหนก่อน ไปที่เขาออกมาผิดอะไร
เอาหมวกก็ลอยไว้นี่เนาะ
เออมือเราไว้ในรถนั่นแหละ
อ๋อ
ว่าแม่สิเฉียดหัว
ไปแล้วครับ
อันนี้บ่
คนนะครับสองคนครับเจ๊จ๋าก็ยายลอยยาวออกนาแล้ว
ยังบ่ทัน
ดอกแรกพี่น้องนี่เห็ดเผืองยังหรอก ดอกแรกครับนี่เก็บครับ นี่ครับ ดอกหนึงครับ โอ้ยายขวัญมากครับนี่ แต่ของแท้มาเลยครับนี่
เดือนหกคนเป็นเดือนหา
นี่
หัวน้ำ
ได้มิมมาเบิ่งครับนำหัวครับ บูดปิดตาเลยพี่น้อง โอ้ยนี่ เอาเนี้ยมาปล่อยมันนะ ตายตายตายน้ำเต็ม ปิดตาเลย เออ มาเฮ็ดได้ได้ของหวานพร้อม
เจ้าจ๋าไปทางไหน
เงียบ ไปลุยต่อ โอ้ยดอกครับพี่น้องสองดอกนี่ครับ นี่ครับ เก็บครับนี่โอ้ยาวมาสามกิโล ยาวสามกิโลพี่น้อง พอดอกหนึ่งนี่ ลีลีอยู่เนี่ยบ่เห็นจะเก็บเผืองอย่าง เก็บครับ โอ้ดอกนึงครับนี่ โอ้
ออกเป็นกลุ่มเลยบ่ลูก
บ่ดอกเดียว พอดอกนึงพี่น้องนี่ เก็บเผืองหยังดอก นี่ครับ โอ้ยามยางไก่จังพอเฮ็ดครับ กินที่ดอกบ่ได้พอเป็นหมูคือเขา โอ้ย่างจัดลอยไปละ อ่ะ มาไม่ไป โรงพยาบาล
ใครไปโรงพยาบาล ปู่เหรอ
นี่ครับ สรุปเพชรครับ ตั้งแต่บ่ายสองจนหอตอนไหนนี่ หาโมง
สามชั่วโมง
นี่ของบอแม่นสาวมิวนี่
บ่ผ่าน
ของนาซักเด้อครับบนามักเก็บดอกครับ ตอนสอบๆก็ได้เป็นเป็นกระตาพี่น้อง
เห็นมันดอกยังมาขึ้นเปิดขึ้นเห็นรถคุ้มมุม
บ่ อันนี้ของยายลอยครับ โอ้ได้คนละมกอยู่ นี่ของยายจ๋าครับ
มันก็ได้มกนึง
นี่ป้านี่มกหนึ่งครับ
มา เขาอันนี้บ่ได้ยังดอก
เตรียมตัวกลับบ้านพี่น้อง มาเมื่อยซื่อๆเลยมื้อนี้
มาเลยมาเลย
เอายากินไปได้ไง
เขาเก็บกันไปสี่ สามสี่มือแล้ว เออ
โคตรน้ำได้ซื้อ
ความเชื่อเนาะ
อ่ะครับ
อุ้ยมันจะตอดปากหนูอ่ะ
ฮะ
มันไม่ตอดหรอก
หาเห็ด
ไปนั่งหนานั่งหลัง
หาเห็ดอะไรซ้ำมีพี่น้องเมื่อยซื่อๆครับ
นะเอาก้อนนะเป้าสิ
อ่า
หน้าเลย
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง นาซักอิสานบะฮีครับฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับคลิปนี้
หวานหลายมันก็
สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับแล้วครับ
ไม่ไปเหรอ
ครับแล้วครับแล้ว
เด็กกูเดินเลย
ไม่ไปเหรอ